จากการตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภาคของประเทศไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทอดพระเนตรถึงปัญหาความยากจนการขาดแคลนอาหารของราษฎรในพื้นที่ทุรกันดาร ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จึงทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ขาดแคลนปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยมีพระราชดำริให้ดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่แบบบูรณาการด้านต่างๆ อาทิ การเกษตร โภชนาการ และสุขภาพอนามัย ทรงเน้นกลุ่มเด็กและเยาวชน ซึ่งจะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเป็นโครงการตามพระราชดำริในระยะแรกที่ดำเนินงานตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในโรงเรียนต่างๆโดยส่งเสริมกิจกรรมการเกษตรให้เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรการเรียนการสอน นักเรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง อาทิ ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงไก่ เป็ด หมู และเพาะเห็ด มีครูและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ให้ความรู้และคำแนะนำ ผลผลิตทางการเกษตรที่ได้นำมาประกอบอาหารกลางวัน ต่อมามีพระราชดำริให้นำหลักการสหกรณ์มาประยุกต์ใช้ในการจัดการผลิตและผลผลิตทางการเกษตร ทำให้เด็กมีภาวะโภชนาการที่ดีขึ้น ได้เรียนรู้พัฒนาทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า learning by doing หรือการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ นำความรู้ด้านการเกษตรไปขยายผลต่อที่บ้านหรือชุมชน เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้ครัวเรือน และนำไปใช้ประกอบอาชีพได้ในอนาคต ปัจจุบันโครงการตามพระราชดำรินี้ประสบผลสำเร็จดีในประเทศไทย ทั้งในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศ โรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และโรงเรียนในสังกัดกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า หกร้อย โรงเรียน ด้วยพระเมตตาที่ไม่จำกัดเฉพาะราษฎรไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานโครงการต่างๆกับประเทศเพื่อนบ้าน อาทิ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ราชอาณาจักรกัมพูชา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว รวมทั้งสาธารณรัฐติมอร์เลสเต ด้วยมีพระราชประสงค์ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศนั้นให้มีชีวิตและสุขภาพที่ดีเช่นกัน ดังพระราชดำรัสที่พระราชทานแก่คณะครูใหญ่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และผู้รับผิดชอบโครงการตามพระราชดำริ เมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ได้ ไป ช่วยนอกประเทศซึ่งก็ได้ทำมาระยะหนึ่งแล้ว ก็ ให้ภาคภูมิใจได้ว่า ทางโรงเรียนของเราทั้งที่เป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนโรงเรียน ในสังกัดอื่นๆเช่นสพทหรือกทม ก็ได้เป็นสถานที่ฝึกอบรมดูงานของ บุคคลจากต่างประเทศแล้วก็อย่างเช่นเป็นครูอาจารย์เป็น แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ก็มี ที่ ล้นหลายประเทศจาก ทางต่างประเทศก็ได้มาศึกษาดูงานกับเราและทางเราก็ได้ไป แนะนำเพราะว่าเราที่เราต้องไปเพราะว่าเราก็จะไปดูว่าพื้นที่เขาเป็นยังไงถ้าพื้นที่ หรือลักษณะทาง สิ่งแวดล้อมที่ต่างกันเราก็อาจจะทำ เหมือนที่เราทำ ไม่ได้ทุกประการแต่ว่าการที่เรามีประสบการณ์อยู่เราก็อาจจะไป พอให้ความคิดเห็นได้
ด้วยความมุ่งพระราชหฤทัยมั่นในการพระราชทานความช่วยเหลือราษฎรทั่วประเทศ โครงการตามพระราชดำริเกี่ยวกับการส่งเสริมการเกษตร นับเป็นปัจจัยการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานลำดับแรก ที่สามารถส่งเสริมสนับสนุนปัจจัยขั้นพื้นฐานด้านอื่นๆ ให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนสืบไป